สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RINWAY ของยูยานะคะ วันนี้นะคะเรามีอะไรจะมาเสนออีกแล้วนะคะ เนื่องด้วยว่าเป็นการสั่งซื้อเพชร เอ้ยเดี๋ยวเราขอปรับอันนี้หน่อย อ่า ประมาณนี้ แต่มันจะดูซีดๆหน่อยนะ <laughs> เป็นเพชรจากร้าน DDG Jewelry นะคะ ซึ่งเป็นร้านเพชรที่ ยะยะดูมานานแล้วก็รู้สึกว่าร้านเนี้ยเขาดูน่าสนใจอะ แล้วเพชรเขาก็มีความสะอาดให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เขาจะเน้นน้ำขาว แล้วก็ความสะอาดเนี่ย แล้วแต่เรานะ มี S ตั้งแต่ เอส ไอ มี วี เอส วี วี เอส นะคะ มีแบบ ไอ เอฟ ก็มีนะคะ แล้วแต่เราเลือก อยากก็เลยลองสั่งแหวนน้อยน่ารักมาหนึ่งวงนะคะ หน้าตาแหวนก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ ซึ่งชอบอย่างหนึ่งที่ร้านเขาเคลมว่า เอส ไอ ของเขาจะบางร้านจะดูสวย มากกว่า วี เอส หรือ วี วี เอส อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งก็เรียงลำดับไม่ค่อยถูกเหมือนกันงงนะคะ จะให้ดูก่อนแหวนวงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแหวนแถว สี่จุดห้า ตังค์นะคะ เอ่อ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะคะ ซึ่ง เอ่อ มันมีวงเล็กกว่านี้นะคะ สองตังค์ อันนี้ สี่จุดห้า ตังค์ใช่ไหม ใส่ออกมาแล้วก็จะดูแบบเว้ยใหญ่ๆนิดนึง ใหญ่ๆหมายถึงเพชรอะใหญ่ แต่นิ้วอะ <laughs> เทียบกับนิ้วแล้วมันดูเล็กเข้าใจไหม เอ่อ เพชรที่ว่า เอ่อ เป็นเพชร สองตังก็มี ราคาตอนนี้อยู่โปรอยู่ด้วยนะ อยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงสิ้นเดือนนะคะ ใครอยากได้แหวนแบบเริ่มต้นจากแหวนเล็กๆนะคะ ก็สามารถไปดูที่ DDG ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็น สี่จุดห้า ตัง เป็นแหวนแถว สี่จุดห้า ตัง เอ่อ สิบ เม็ดนะคะ ที่ค่อนข้างดูใหญ่พอดีนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะต้องสั่ง สิบ ตังนะ เพราะว่านิ้วใหญ่อะไรเงี้ย และเป็นที่มาสำคัญเกี่ยวกับการลดน้ำหนักด้วย อ่า อยากจะบอกแต่ก่อนอื่นเรามาเปิดให้ดูก่อนนะคะว่าแหวนหนึ่งวงเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะ ก็จะเป็นอยู่ในกล่องนะคะ เราก็จะไม่โชว์หน้ากล่องนะคะ ว่า เอ่อ เป็นยังไงเนาะ ในกล่องที่เขาแพ็คให้มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีใบรับประกันของร้านนะคะ เพชรนี้เป็นเพชรไม่มีใบเซอร์นะคะ ทุกคน ใครที่จะซื้อเพชรนะคะ ก็เอาที่สบายใจ เอาใบเซอร์หรือไม่เอาใบเซอร์นะคะ นี่สิ่งที่เขาแพ็คมาจะมีแค่ถุงซิปล็อก ใบรับประกันแล้วก็กล่องแหวน ซึ่งแหวนก็จะอยู่ในกล่องเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะคะ ถุงซิปล็อก แล้วก็นี่เป็นใบรับประกันนะคะ มีเอ่อเลขที่นะคะ มีเพชรกี่ตังกี่ตังนะคะ เป็นร้านนี่ค่ะ เป็นโลโก้ของร้านนะคะ DDG นะคะ และทองเนี่ยเป็นทอง สิบแปด เค นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยอยู่ที่เอ่อ เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แล้วก็กล่องแหวนจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะคะ สำหรับกล่องแหวนจะมีแบบรอยอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเหมือนกัน แต่กล่องจะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าแบบคล้ายๆผ้าไหมนะคะ เรียบๆ แล้วก็มีโลโก้ DDG นะคะ ส่วนข้างในกล่องนะคะ ตรงนี้ถ้าสังเกตเห็นก็จะเป็นโลโก้ DDG เป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็แหวนก็จะวางมาอยู่ในนี้นะคะ เราสามารถเอาเสียบเข้าไปเพื่อให้แหวนหน้าแหวนมันโชว์ได้นะคะ แบบนี้ น่ารักมากนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ นี่ ยูยะสั่งมาเป็นไซส์ ห้าสิบสาม นะคะ ซึ่งลองคำนวณดูแล้วนะคะ เวลาที่น้ำหนักเราเพิ่มประมาณ สิบ กิโล ไซส์แหวนของยูยะเองนะ สำหรับตัวเองไม่ ไม่รวมคนอื่น ไซส์แหวนจะเพิ่มขึ้น สอง ไซส์ ทีนี้ตอนนี้เรา หนึ่งร้อย ไซส์แหวนเราอยู่ประมาณ หกสิบ ถ้าเกิดว่าเราลดลงไปนะคะ สัก ห้าสิบ มันก็จะเหลือประมาณไซส์แหวน ห้าสิบสาม อะไรเงี้ย ก็เลยสั่ง ห้าสิบสาม มาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ ตอนนี้ใส่ได้เป็นนิ้วก้อย <laughs> ซึ่งไม่ถึงโคนนิ้วด้วย แค่ตรงนี้ แค่ลงข้อมานิดเดียว ต่อไปมันจะต้องเป็นนิ้วนี้นะคะ มันจะต้องลดลงลดลงนะคะทุกคน <laughs> โอเค ใครที่มองหาแหวนเพชรดีๆ สวยๆ ราคาไม่แพง ใส่ได้ทุกวันมีหลายดีไซน์หลายความสะอาดให้เลือกนะคะ ก็แนะนำไปที่ DDG Jewelry นะคะ เป็นเพจ Facebook นะคะ แล้วก็มี ไลน์ แอด แอท ดี ดี จี หนึ่งหนึ่ง นะคะ โอเค วันนี้เยอะต้องไปทำงานก่อนแล้วนะ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย